โตโน่ ณิชาร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจใน Extra Chromosome ศิลปะไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังเป็นสื่อกลางที่ช่วยให้ผู้ที่มีภาวะดาวน์ซินโดรม พัฒนาและสื่อสารศักยภาพของตัวเอง ซึ่งตอนนี้พรสวรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดของพวกเขากำลังถูกถ่ายทอดผ่านนิทรรศการ Extra Chromosome ที่จัดโดยสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย เนื่องในวันดาวน์ซินโดรมโลกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม Extra Chromosome จัดภายใต้แนวคิด Just Like You แค่โครโมโซมหนึ่งที่เกินมานอกนั้นไม่แตกต่างเปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชั้น ห้า เซ็นทรัลเวิลด์บริเวณคราฟต์สตูดิโอโซน โดยวันเปิดงานมีขบวนพาเหรดของน้องๆที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมออกไปประชาสัมพันธ์การจัดงาน พร้อมจัดกิจกรรมพิเศษให้ผู้เข้าร่วมงานได้สัมผัสศักยภาพที่เต็มไปด้วยพลังบวกของพวกเขาโดยมีคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคู่รักนักแสดงชื่อดัง โตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์และณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชมาร่วมพูดคุยแบ่งปันมุมมองและรณรงค์ผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมในสังคม คุณสุชาติกล่าวว่า ผลงานศิลปะของน้องๆแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างทางพันธุกรรมไม่ได้เป็นข้อจำกัดของความสามารถน้องแสดงให้เห็นถึงทักษะและความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ต่างไปจากศิลปินทั่วไป เราหวังว่านิทรรศการนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของสังคมที่มีต่อผู้ที่มีภาวะดาวน์ซินโดรม สิ่งที่พวกเขาต้องการคือการยอมรับ ความเข้าใจและการสนับสนุนผ่านนโยบายสาธารณะอยากให้ทุกคนได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาการจ้างงานหรือการใช้ชีวิตในสังคม นักร้องนักแสดงหัวใจจิตอาสาโตโน่ภาคินเผยความประทับใจที่มีต่อน้องที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมว่า ผมรู้สึกทึ่งในความสามารถของน้อง ไม้ยมกผลงานของพวกเขาไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังสามารถสื่ออารมณ์และความรู้สึกได้เป็นอย่างดีนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าน้องมีศักยภาพไม่ต่างไปจากคนทั่วไป ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายอย่างที่พวกเขาทำได้ดีเช่นกัน การมาร่วมงานวันนี้ทำให้ผมคิดว่าสังคมควรเปิดโอกาสและสนับสนุนให้ผู้ที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมได้แสดงความสามารถ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากน้องๆคือความจริงใจและความกล้าที่จะเป็นตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะแสดงออกและนำเสนอมุมมองของตัวเองผมอยากให้ทุกได้มาชมนิทรรศการนี้แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมประทับใจน้องกลุ่มนี้ ผมเชื่อว่าหากสังคมให้โอกาสน้องจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อีกมาก ทางด้านณิชาณัฐณิชานักแสดงสาวผู้หลงใหลในศิลปะซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่าเธอชื่นชอบการวาดภาพมาตั้งแต่ได้เผยความรู้สึกต่อการมาร่วมงานว่า ณิชารู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในนิทรรศการ Extra Chromosome ที่เต็มไปด้วยพลังของน้ ผลงานของน้องมีเอกลักษณ์และมีมุมมองที่แตกต่างอยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง จะเห็นได้ว่าการมีโครโมโซมพิเศษของน้องที่มีภาวะดาวน์ซินโดรม ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างสรรค์งานศิลปะเลย ณิชาอยากเห็นน้องได้ไปแสดงความสามารถทางด้านศิลปะในเวทีที่ใหญ่ขึ้นทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ ณิชาคิดว่าครอบครัวมีความสำคัญมากในการผลักดันให้น้องได้แสดงความสามารถ ได้ออกมาสู่สังคมได้ออกมาใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การสนับสนุนจากสังคมน้องทุกคนมีความสามารถและพรสวรรค์ในตัวเอง เพียงให้โอกาสที่เท่าเทียมกับเขา และให้การสนับสนุนที่เหมาะสม